พี่ๆนะคะถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าออฟฟิศน้องมดนะคะเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือเปล่าไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะคะ
ไม่
อันนี้ออกแบบแล้วก็ให้พี่ช่างเขาทำให้เองเลยด้านในนะคะ
ค่ะ
ก็ยังตกแต่งไม่เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่ามดมาเยือนแล้วนะคะ มดแมลงนะคะ มีทุกที่เลยค่ะ ดังนั้นนะคะน้องมดก็มีสเปรย์เดอะบอมนะคะ ไว้ติดบ้านตลอดส่วนของค่าเสียหายของออฟฟิศหลังนี้นะคะ
ใน
ทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวน้องมดจะมาสรุปให้ฟังนะคะรอให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดก่อนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะต้องกำจัดมดออกไปให้หมดก่อนค่ะ ฉีดด้านนอกเสร็จนะคะเดี๋ยวน้องมดจะเข้าไปฉีดด้านในกันบ้างค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องสำหรับไว้นอนพักผ่อนเลยนะคะ มีทั้งตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอนด้วยค่ะ และอีกห้องนะคะ
ค่ะ
จะเป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องไลฟ์สดของน้องมดค่ะ แต่งตามที่สไตล์ตัวเองชอบเลยค่ะ ที่น้องมดบอกว่ายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนพื้นตอนนี้เป็นกระเบื้องยางอยู่นะคะ
ตอนค่ะ
ด้านล่างพื้นนะคะ มีความชื้นค่ะทำให้ลอกออก เดี๋ยวจะทำการปูใหม่หมดเลยค่ะส่วนในห้องนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ
น้องมดก็ใช้สเปรย์ไล่มดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูหมดเลยค่ะ เป็นออร์แกนิกกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ
สามารถฉีดในห้องครัวห้องนอนได้ หรือจะฉีดตามโซฟานะคะผ้าม่านได้หมดเลยค่ะ
ใช่
และถ้าในห้องน้ำนะคะ มีมดแมลงสาบจิ้งจกตุ๊กแกหนูนะคะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ ฉีดเป็นสเปรย์อากาศก็ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
กลิ่นหอมหอมและวันนี้น้องมดก็จะขึ้นไปที่ร้านด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาไข่ขึ้นไปส่งกว่าจะทำอะไรเสร็จนะคะ
กง
ขึ้นมาถึงร้านก็มืดแล้วค่ะ ไข่ไก่นะคะ สดๆวันต่อวันเลยค่ะ มาถึงนะคะน้องมดก็จะใส่แผงให้เรียบร้อยลูกค้าก็มาซื้อพอดีเลยค่ะ ส่วนน้องยินดีนะคะ
ค่ะ
ก็มาแกล้งหลอกผีอามดใหญ่เลยค่ะตัวแค่นี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มแกล้งเป็นแล้วค่ะจัดไข่ใส่แผงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็มาตรวจเช็คกันหน่อยค่ะ มีมดอยู่เต็มไปหมดเลยนะต้องกังวลเลยค่ะ
ไม่คะ
เพราะน้องมดมีสเปรย์เดอะบอมนะคะ ทั้งหมดสี่สูตรไว้ติดร้านตลอดค่ะ เป็นออร์แกนิกกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ
ฉีดไปไม่รบกวนลูกค้าเลยค่ะ ในการขายของนะคะ
ค่ะ
นอกจากการบริการแล้วนะคะ ความสะอาดก็ต้องมาเป็นอันดับต้นเลยน้องมดจะใส่ใจในเรื่องนี้มากๆเลย
เลยค่ะ
ก็เลยไว้ใจสเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ติดร้านไว้ตลอด